น้อยนี่ถ้าเฮาอุ้มได้ดุนี่เพิ่นสิดึงมือได้เด็กน้อย
แม่น อึ๊บ
เด็กน้อยนี่เฮาฝึกได้หลายไล่แบบนั้นได้
นะปงลงผลมือตาย
อย่าเพิ่นบ่ให้โอเป็นหยัง วิคิงคนวิคิงสิคุยไวคือหยังนี่
นี่
เกี่ยงไวเนาะ
อืม
เย้ฮะเห็นหน้าเหี่ยวแต่เคยนี่เบิ่งแน่ๆโอ้ยแบบว่ามันผ่าบ่
เหม็นหอยแม่อุ้ม
หอยแม่อุ้ม โดย ฮะค่ะ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุดคนกะยินดีต้อนรับซ่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องน้ำผิงกะ ยืนอยู่ หมู่บ้านของ แม่น้องหมวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกำลังว่าสิไปเยี่ยมแม่ปุ้งเนาะยินข่าวเพิ่นออกไพ่โว้ออกไพ่เลยเพิ่นก็บ่ได้บอกล่วงหน้าว่าเพิ่นสิออกไพ่ได้เห็นแต่ว่าทาง ห้องบ่เตียงลุงเคิมเพิ่นมาเมื่อวานนี่เนาะทางสบุญก็มาอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกไพ่กระทั่งน้องหมวยกับแม่เพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟังว่าเพิ่นได้ออกฟืนออกไฟแล้วนะเนาะ แล้วก็วันนี้สิไปผูกแขนก้อนไฟพี่น้องเอ้ยโดย ตอนนี้เฮาก็ยืนอยู่ หมู่บ้านของเพิ่นน่ะตอนนี้ทั้งแม่ปุ้งด้วยว่าสาวน้ำฝนเนาะเอ้าบัดนี้งัวผู้ โดย ไป โดยไป อ๋องัวมาตุ้ยแท้นี่ งัวพันธุ์บ่นี่
มันคือมีแต่ตัวตุ้ยๆเนาะถ้างัวบ้านเฮานี่ก็มีแต่ตัวจ้อยๆนะงัวบ้าน
โอ้ เจ้าว่างัวพันธุ์นะงัวธรรมดานี่
งัวลาดธรรมดาเฮานี่แหละแต่มันตุ้ยมันใหญ่
โดยช่องสองหนุ่มพี่สบายดีเด้อ
โอ้ย
โดยนั่งคุยอย่างกันน่ะนี่นะนั่งเผาขี้งัวบ่
คุยเล่นนี่แหละเทื่อพ่อมากระทันล่นใจหัวแน่ว่ะ
<laughs> อย่านั่งเผาขี้งัวกันนะ
นั่งไปนั่งมา นั่งไปนั่งมาผู้ใดมาเคาะหัวเบิ่งมันมากระทัน
ปากกระทันกันหลาย
โอ้ย
เฮาน่ะต้องซื้อศาสตร์ได้มาว่าติดรถเนาะ
ซับเอ้ยพวกนี้
พอมานั่
เป็นที่แบบว่าไอ้
งปูอยู่นี่
พ่อกันอย่างใด
พอได้ นั่งเนาะเอ้ยเนาะพอได้
แม่น
เฮามากะ
นั่งแม่น
มีจุมลุมเฮามากะมานั่งปูนี่
เนาะกินข้าวกินน้ำนี่ก็ได้นะเอ้ยนี่
นั่นอยู่ ได้
แม่นศาสตร์แบบว่าเฮาอันว่ายังแบบพับได้
แม่น
ภาพได้นะเนาะ
นะ ผืนละแสนบ่
เอาติแม่นเอาติดอันรถไปเนาะเอ้ยเนาะคือเอ้ยนี่มีรถ
แม่น
แม่น
ใหญ่เอ้ย พอเอาไปติดรถใหญ่อยู่เอ้ย
อ๋อ คือน้องก็ห้อยใส่ขาวรถเด้อแล้ว
ได้อยู่นี่
<laughs> มันมีหูอยู่
ใส่เบาะนี่ใส่เบาะรถ
<laughs> แต่ว่า
โดย
ได้อยู่มันพับน้อยๆได้อยู่
มันพับได้อยู่หน่อยเนาะ อ๋อ
น่าสนใจอยู่ได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวถ้ามีเงินถ้าว่าบ่ลืมได้สิซื้อไว้
มัน มานั่งเด่นที่แล้วนี่มานั่งเวลาเฮา
แม่น
บางทีเฮาไปที่ไม้ของแม่น้องหมวยก็บ่มีฮอดหยังนั่ง
มาพ้อกันนี่ บ่มีบางฮอดบางนั่งอ่ะนะห่มหาห่มก็สิบ่มี
แม่น
ห่มก็บ่มี
อ่ะนะ แม่น
แม่น
มันยากพุ่นเนาะ
โดยทางอันดาน้องมาแต่ไสทำมื้อนี้
น้องนะเอ้ย มาแต่ว่าแต่ก็มาหาแม่น้องมวยแต่ก็ ออกจากนี่ก็จักสิไปทางไหนเอ่ย
สิเลาะเมื่อแล้วบัดนี้ติ
โอ
แม่น้ ก็สิอ้วยแล้วบัดนี้
ทางละทางน้องเพิ่นแฮ
โอ้ย
<laughs> โดย
งอันนั้นแหละเนาะไปไกลก็สิบ่ได้แล้วเนาะ
มาไกลบ่ได้
แม่น เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ อยากเมื่อยแล้วนะเอื้อย
ไปไกลบัดเมื่อยแล้วเนาะ
ทางสาวมุกเพิ่นก็เริ่ม
อืม
แม่น
อยากเมื่อยแล้ว
จักเดือนก็เพิ่นเว้า
6 เดือน
6 เดือนแล้วบ่
แม่น 6
โอ
คือว่าแป๊
เดือน
้
บเดียวนึงก็6 เดือนแล้วเนาะ
ไวดีเนาะ6 เดือนเลย
ไว
สักหน่อยก็ได้ต้องแน่งแน่ง
แม่น
ใกล้
น้องๆ
เออต้องแน่ง
ใกล้
ได้บัดนี้เนาะ
ต้องแน่งแล้วจังหน่อยนี่ก็
เออ
ใกล้แล้วอ้ายเอ้ยนี่
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยได้สักหน่อยนี่
ใกล้แล้ว
โดยใกล้แล้วบัดนี้โอ้ยว่ะ
มัน
จากชีออกมาแต่เช้าได้นี่สักหน่อยสวย
แม่นคือตอนเฮา ช่วยเขาแล้วบัดนี้พุ่นแล้ว
แม่น
เพื่อ สิหาใครอยู่น่ะแม่บ่ปีอยู่กับเพื่อนเลยเด้
อยู่กับที่
แม่น
แต่ว่าอันนี้ก็โอ้ยเนาะอ้ายเนาะเพื่อสีนั่นเนาะเอื้อยก็ยากอยู่เนาะ
ยาก แม่น เพื่อเฮาสิแต่งนู่นแต่งนี่ให้เพิ่นก็สิได้มาไวคืออันนั่นก็บ่ได้แล้วมันก็
คือน้องน้ำพิงนี่ตอนนี้ยังดีว่าเพิ่นฮู้จักอันความที่เฮาบอกแล้ว
แม่น
แม่นสมมุติว่าเพิ่นอยากมานำนี่ก็เฮาบอกเฮาหยังก็เพิ่นก็ฮู้เด้
โดยโดย แม่นคือ
แต่
อืม
ว่าจั่งซั้นก็ไคอยู่
เฮาบอกว่านั่นนี่
ถ้าว่ายังน้อยดีนี่ รุ่นประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนหันตื่นมานี่
แม่
บ่ขออนุญาตเอื้อยนี่
โดย
ต้องแบ่งกันได้
แบ่งเวลาแหละ
สมมุติว่าน้ำพิงนี่อยู่กับพ่อนี่เอื้อยต้องลุกมานึ่งข้าวเฮ็ดกินซักผ้า
โดย
เฮา
แต่ละมื้อ
ก็ต้องแบ่งเวลานะแบ่งเวลากัน
ถ้าว่าอันเอื้อยอยู่กับลูกต้องผัวลุกมานึ่งข้าวแล้วก็
ต้องเปลี่ยนกัน
ถึงเวลาเฮ็ดกินก็เปลี่ยนกัน
โดยโดย
เราต้องสลับแบบนั้นเลยให้จังทันกิน
เพราะว่า ถ้าบ่เปลี่ยนกันบัดเฮาบัดมันบ่มีผู้เอาเนาะมันบ่มีผู้อยู่นำลูก
แม่นยิ่งแบบว่าซักผ้าซักผ่อนเดี๋ยวนี้หั่นเกินว่าเพิ่นว่าเป็นหยังบ่เอาตู้ซักผ้าโอ้ยมันต้องใช้งบหลาย
แม่นแม่น
แม่น ทีหนึงก็ตู้ซักผ้าก็ต้องเฮ็ดแท่นเฮ็ดหยังเฮ็ดแท่งนั่นนั่นน้ำอะเนาะ
หนึ่ง ซื้อแท่งน้ำอีกเนาะแท่งน้ำนี่ก็
แม่น
มันตกอยู่8,000 9,000บ่รุ่นธรรมดานี่
ที่เฮ็ดแท่งน้ำก็ หา ที่ตั้งก็ยากอีกได้บ่เฮือนเฮาน่ะก็ได้
บัดนี้
แม่น
ยากอีก
โอ้ที่บัดที่แคบบาดนี้
<laughs> มันแคบเด้ ก็แต่ว่ายากก็
เออ
บ่เป็นหยังขอแต่ว่าได้นะ
แม่น
แม่นหั่นแต่ว่าขอว่าได้นะที่มันก็สิมี
โดย คือเอื้อย
ที่พยายาม
อยู่ดอกบางตั้งนะ
แม่นคือเอื้อยก็วิดแล้วเอื้อยบัดนี้
มิดบ่
แม่น
แม่นหรือว่า
วิทย์แล้ว
<laughs> วิดเริ่มวิด
วิทย์แล้ว
กามแล้ว
มิดไม่ก็
<laughs> แม่นนั่นแหละ
ก็ เป็นหยังเนาะโดย
ตอนเพิ่นท้องน่ะก็บ่ได้ไปไกลอันนี้ก็แบบว่า
แม่น
แต่ว่าเอื้อยดีอย่างหนึงเอื้อยไปแหละเอื้อย
เนาะ ไป
แบบว่านั่งรถใหญ่ไปเนาะ
แม่นตอน
โดย
นั่งรถใหญ่ไป
นั้นก็นั่งรถใหญ่
แต่ว่าไปบุกไปหยังดีก็แม่นแบบหม้องทางยากๆดีก็บ่ได้ไปก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็
แม่น
โดย
เข้าใจเราอยู่
โดยโดย
เพิ่นก็สิถามเฮาเด้ ตอนท้องน่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็สิถามเฮาว่าเออเคสนี้มันยากบ่ลูกมันคำลูกไปได้ก็เพิ่นก็
แม่นเราสิไปได้บ่ อืม
อ๋อ
ฝากมาสินะ
โดยโดยโดยอ้าย
แม่น
ถ้าเฮาว่าเออบ่ได้เด้อแม่หรือว่าแม่สิฝากมาทางเฮาแล้วก็ให้เฮาไปมอบให้ผู้นั้นผู้นั้นก็เพิ่นก็นั่นอยู่แม่นใน
ในทีมงานเนาะ
หรือว่าทางมันยากเกินหน่อยเนาะ
ทีมงาน ใน แม่น
แม่น
เพิ่นก็ถามก่อนน่ะนะ
อืม แต่ว่าอันไ
โดย
ตอนท้องว่า
อ้มุกลานี่เวลาขี่รถขี่ลาหลายๆนี่เพิ่นบ่ได้จมเจ็บท้องบ่
ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ค่อยคิดปานใดนะเอื้อยมีแต่แบบ
บัด
อืม
เพิ่นเพิ่นเมื่อยๆนะแต่ตะกี้ก็ยังบ่มีอาการแนวนี้เริ่มจากเมื่อยแล้วเอื้อย
พออันนั้นพุ่นแหล้วเนาะบัด
โอ้
เพราะว่า
ท้องใหญ่ไปใหญ่ไปนี่แฮ่งสิว่า
แม่นถ่ายเริ่มประมาณ2-3คลิปนี่ ก็เริ่ม
เริ่มบ่เอาแล้ว
เมื่อแล้วบัดนี้เริ่มบ่เอาแล้ว
เริ่มจะชวนเมื่อแล้วเนาะ
<laughs>
แม่น
อืม
โอ้เพิ่น
คือเอื้อยนี่ ออกมาจากบ้านนี่เอ้ยสิอยากนอน
ตอนนั้นนี่นอนไปตอนเพิ่
อ๋อโดย
สมมติว่า
นท้องนี่นอนเลย
เอ้ยนอนนี่ออกจากบ้านเอ้ยนอนฮอดหม่องถ่ายคลิปได้ให้ปลุก
นอนไปเลย ปลุกเอา
อ๋อโดยโดย
แล้วลุกมานี่ต้องหากับแป้งกับอันดา
อ๋อ
แต่งหน้าแต่ง
โดย
แต่ง
หยัง
กับแป้งกับอะไร
แต่งหน้าแต่งตาอีก
ลิปสติกและทาปากทาหยังก่อน
ตอนนั้นเด้
โดยโดย
มุกดาบ่ได้เป็นบ่
เพิ่นมีแต่แต่งมาแต่พุ่นเลยเด้อเอ้ย
อ๋
โอ
แต่งมาแต่พุ่นเลย
้
อ
นี่คือเพิ่นนี่บัดมีแต่งหน้าแต่งหยังตอนนั้นน่ะ
โดยไผเล่น่ะเนาะโดย
เป็นไผซะนะ
ไผเล่น่ะ
โอ้
บ่เสียงบ่
อ๋อบ่เสียงบ่
แม่นบ่เสียงแล้วนี่
บ่เสียง
โดย
94เนาะ
ก็สี่
ป้าจะไปเยี่ยมแม่ปุ้งก่อนเด้อ
โดยโดย
เลยเลยเลย
โดยนั่งคุยกันซะค่ะ
นั่งคุยกันเล่น
โดยโดย
โดยเดี๋ยวค่อยไปหาแม่ปุ้งก่อน
กับมัน ว่าทาเพิ่นกัน
แล้วก็แม่ปุ้งแล้ววันนี้แม่น้องอ่อนนะเนาะ
แล้วก็แม่น้องอ่อนแล้วบัดนี้
เปลี่ยนใหม่เลยบัดนี้
แม่น้องอ่อนแต่ว่าชิ้นได้มัน
เนี่ยบ่ติดปากได้ทั้งไอ้
ติดปากเด้
แม่ปุ้งเนาะ
ห้องรับไปปุ้งไปปุ้งยังไงเราอ่อกแล้วก็ยังห้องรับไปปุ้งอยู่
แม น โดย ผู้เพื่อนเพิ่นก็อยู่ป่าพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งศูนย์ก็สิย่างไปก่อนบาดนี้ ไป โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมทั้งสาวน้ำฝนเพิ่น ทั้งน้องอันสเตปปูลูอันนี้ตั้งชื่อให้ เฮ้อคิดว่าเพิ่นยังบ่ได้ออกฟืนออกไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะทั้งศูนย์ก็ได้มาทั้งอันหาแม่น้องมัวอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้เล่าสู่ฟังเนาะ ว่าเพิ่นออกฟืนออกไฟแล้ว ผู้เพื่อนซานเพิ่นก็ หมุนป่าหมุนดอนไป สำบายมีแต่กบมากระทันแถบนี้ เป็นพาลูกไปเที่ยวเด้อบ่จักคือชะม้อย <laughs> มีแต่งัวไผตุ้ยแท้งัวนี่ มาอยู่แถวนี้สอนแต่งัว โอ้ยให้ได้สเต็ปบ่ดูบาดนี้สเต็ปบ่ดูน้องดีๆเพิ่น เด้ จ้าเออันนี้สบายดี
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดี
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่มันกระเทินมื้อนี้วันศุกร์ก็เลยให้เพิ่น
เลยพักเลย
โดยหาวันจันทร์จึงให้เพิ่นไป
โดย
ย้านวันศุกร์ได้เข้าแต่ครึ่งมื้อปกติ
เลยบ่ได้ไป โอ้ จ้าขี้ได้ตัวไวแท้นี่ บ่
ยังเพิ่นกินนมแม่แน่เลย
กินนมแม่แน่กินนมพุ่นแน่บ่
โดย ส่วนหลายก็ให้กินนมแม่แบบคันบ่ทันอีหลีแบบน้ำนมบ่มาหั้นนะ
โอ
มัน้บ่แรงก็เลยให้กินนมอุ่นเสริม
นมพุ่นเสริมน้ำแน่นมยังเพิ่นกิน
อันเล็กตัวเย็น
เด็กตัวเย็นอันมีหุบนกหันบ่
โดย
บ่น้องเผาน้องเลยบาทนี้
แม่นบ่ไปไส ปกติก็ไปเล่นนำหมู่นะบ่
ปกติจะไปดินแถวน้องบอมน้องบีม มื้อนี้บ่ไปเด้อมื้อนี้
บ่ไป
บ่เบิ่งดูเบิ่งหน้าน้องคักๆดูหันใช่พ่อเจ้าไปใช้ฉละ
พ่อไปเฮ็ดเวียก
พ่อไปเฮ็ดเวียก มานอนติ่งน้องนะฮะชื่อหยังน้องบัดนี้ลุกขึ้นไว้
น้องปีใหม่
น้องหยังก็
น้องปีใหม่
ฮะ น้องปีใหม่
แม่นสบ่น้องปีใหม่
ยังสานี่นะ
น้ำฮอด
น้ำพรไปชงนมบ่
แม่
โอ้
ส่งนมแหน่แล้วก็แม่ก็กินแหน่
ต้องกระติกอันนั้นน่ะเนาะสาวฝนกระติกอันหยัง
กินน้ำอุ่น
กระติกอันที่ว่าเพิ่นต้มมันนั่นมันสิเก็บน้ำร้อนได้กว่า
โดย อันนี้แบบอุ่นๆได้แต่อุ่นๆจักหน่อยก็ได้อุ่นอีก
กระติกหยังที่ว่ามันมีงวงอ่ะเด้
แม่น
ติกเก็บความร้อนนะ
อยู่กับร้อนได้โดนอันนี้
แม่น
บ่มีได้มีแต่กระติกอันนี้ก็เลยใช้กระติก
โอ้ โดยไปขอเนี่ยใช้ไม้สาวน้ำฝนหน่อย คือว่ามาได้เลยว่ะคือบ่ได้ยินข่าวว่าออกฟืนออกไฟถ้าเห็นคลิปลุงเฮิมก็บ่เตียงเพิ่นลง
แม่นบ่ได้สู่ไปพุ่นได้ไปบ่ได้ก็เลยบ่ได้สู่ไป แล้วก็ไปก็บ่สู่เห็นสะบุญก็เลยบ่ได้บอก
โอ้ออกได้จักมื้อแล้วนี่นะ
ออกได้3มื้อ3มื้อ3มื้อ4มื้อเลย ให้แม่อุ้ม
โธ่ หายเลย อ้าย น้องปีใหม่ เบิ่งๆน้องปีใหม่
น้องธันวา
น้องธันวา หายอยู่บ่กลางคืน
กลางคืนก็บ่สู้ไห้สะบุญมีแต่ยามเพิ่นอยากเพิ่นก็ไห้หรือว่าแบบเพิ่นเหี่ยวอิหยังเพิ่นเปียกแล้วก็
บ่ได้ใส่เพิดให้บ่
ใส่อยู่คันเต็มแล้วเพิ่นก็ไห้
โอ้ โอ้
ก็คือกลางเว็นนี่เราก็บ่ใส่แบบใส่ผ้าอ้อมให้เพิ่นเอา
ขี้ถ่ายไวดี แม่นเพิ่งเอา
โดย
ถ้าใส่มันก็เฮ็ดให้ก้นเด็กน้อยอับ
แม่น มันอับ
แล้วก็เจ็บมันแดงเจ็บให้เด็กน้อยให้
โดย แม่นก็ประหยัดแหน่เนาะ
คือแม่หรือคือพ่อนี่เบิ่งดูเบิ่งดู จ้ะ
บ่คือไผเลยวะ
คือแม่คนใดนี่เบิ่งแล้วนี่อันนี้คือไผอันนี้ ฮะอันนี้คือไผ
คือไผน้องเจ้าคือไผเจ้าวะ
วันนี้แพงอยู่บ่
โดย
ถ้ากี้จะว่าบ่แพงซะ ให้ข่อยอยู่บ่จะเมื่อเลี้ยงครูกับน้องน้ำผิงนี่ให้อยู่บ่ วันนี้
ดูได้ไหม ตอบได้ไหมลูกดีๆลูกดีๆบ่หาย
ว้าย ตั้งแต่ไล่น้องนี่บ่ไปใส่เลย
บ่ไป ขนาดแม่อยู่กำเพิ่นวนอยู่แต่นี่แม่ว่าไปเล่นแหน่ไปเล่นแหน่บ่ไปไปแป๊บเดียวแล้วก็มา
ย่านนั้นว่าเขาเจ้าเอาน้องบ่ บ่ยังเขาเจ้ารักน้องบ่
อย่าอมนะขี้เดียดโอ๊ย
เฮ้ย โอ้ยบัดยันมายันสาบุญมากินต้มไก่น้ำบ่บอกเลย ตาออกภัยกับคนหลายอยู่บ่ออกภัย
ก็บ่ได้มีไผมีแต่แถวนี้เด้สะบุญมีแต่เราแต่แถวนี้
พอออกพื้นออกภัยอยู่ดีมีแห้งซิเนาะ
โดย การของอยู่ของกินก็มีแต่ไก่ผูกแขนสองโตแล้วก็ซื้อหมูมาลาบให้เพิ่นกินแถวนี้นะ เราก็บ่ได้เล่าหลายเพราะว่าสายบุญก็เราก็บ่สู่เห็นเพราะว่าเราก็อยู่ฟืนอยู่ไผหั้นนะแล้วก็เลยบ่ได้รู้
โอ้ จนในวายยัง ไปในผู้แคนออกไพ่ว้าวออกไพ่ตอนไหนนี่วะ
เฮียนทางย่าเพิ่นก็ฟ้าวแหน่ปกติก็ อันเพิ่นเว้าว่าถ้ามีเงินมีคำจังเฮ็ดก็คิดไปคิดมาจักปานใดคันสิว่านะมีแต่เฮ็ดให้แล้วเลยมีเท่าใดก็เฮ็ดหั้นนะไก่น้อยสองโตก็เฮ็ด
แม่น
แบบทางย่าก็ฟ้าวอยากเมือเพิ่นก็บ่มีไผเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็บ่มีไผอยู่พุ่นหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดให้แล้ว
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็อยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน จั่งใดพัดค่าหั้นค่านี้แล้วก็มันสิยากอีกหั้นนะ เลยเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วบ่ได้รับขวัญเพิ่น
แม่นแม่น ดีแล้วออกฟืนออกไฟวิดว่างเลย
โดย
มีแต่รักษาหมาน้อยนี่บัดนี้เบิ่งอ่ะโหเด้เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้สู้ให้หากยังบ่ทันได้ป้อนข้าวซะบุญ
บ่ป้อนก็อย่าถ้าว่าเพิ่นบ่ให้หั่น6 เดือนยังป้อนน้ำผิงก็ยัง6เดือนพุ่นได้ตามหลักนี่แพทย์หมอเพิ่นแนะนำนี่เด็กน้อยนี่ถ้าว่าบ่ให้บ่ฮ้องอีดีนี่เพิ่นก็อยากให้ลำไส้เด็กน้อยเด้
โดย โดย
เนาะลำไส้ยังเพิ่นเอิ้นลำไส้แข็งแรงบ่ถ้าเฮาป้อนตอนนี้ลำไส้ของน้องยังบ่แข็งแรงแต่เพิ่นก็บ่อยาก
โดย
แนะนำให้ป้อน
อันนี้ก็ คันเพิ่นให้ก็สิป้อนอันนี้เพิ่นก็บ่ได้สู้ให้ กินนมแล้วก็นอน หากกินนมก็ว่ากินหลายพอสมควรเลยกินนมแม่แล้วก็คิดว่าเพิ่นอิ่มเพิ่นก็ยังบ่อิ่ม
<laughs> อันนี้เด้ อันนี้กินหลายบ่ตอนนั้นน่ะ
อดีบ่ได้กินนมแม่เลยอดีนะ
เออบ่อันนี้
กินนมฝุ่นกินนมฝุ่นเลย
บ่ได้กินนมแม่เลย บ่
เพิ่นบ่ได้กินจักดีเลยนมแม่อันนี้
กินนมด้วยกระต่าย
กินนมเล็กแต่ซอย
กินนมแม่ก็ซอยจังพ่อแน่จังหน้าป้อมก็ได้ก็ซอยนี่บ่โห บ่มีไผแน่มาหาเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
อีเพิ่นเห็นเมื่อคืนนี้เป็นไผ
เมื่อคืนนี้ไผคืนนี้
อย่าจกปากนะเป็นไผ
จำได้อยังบ่แม่นไผมาหา ว่าดิ บ่ไปโรงเรียนบัดได้น้องยังคักบัดนี้ตะกี้ว่าได้น้องผู้ชายบ่แพง นั่นเพิ่นเห็นน้องมาไปแต่แพงโลดกลางคืนนอนอยู่นี่บ่
บ่ขึ้นนอนเทิงเฮือน
โอ้เพิ่นนอนอยู่เทิงพุ่น
โดยค่ำแล้วก็เอาเพิ่นขึ้น
ผู้พักหญ้าตกตาก็อยู่ผู้ อันนี้อะไรอันบ่เอาไว้เพิ่นนอนบ่นี่นะโอ้นี่นะ
แม่นของสะเมกเอาให้ก็เลยว่าเพิ่นยังนอนบ่ได้เอามาลองเบิ่งยังนอนบ่ได้เพิ่นยังโตอ่อน
นอนบ่ได้ดอกเออ มันต้องให้คนกำลังอะไรยังตั้งไข่พุ่นได้แบบว่าไอ้
โดย
กำลังสิคานหยังพู้
แบบมาเบิ่งโอ๊ยมันสั่นแฮงนอนบ่ได้ก็เลย
พอดีแอวหักพอดี
แม่น ทางบ่าวพัดเพิ่นเอาให้ก็เลยมาเบิ่งเอามาซุบใส่เบิ่งโอ๊ยว่ายังนอนบ่ได้ดอกว่ะ
บ่อันนี้ เอาดีๆเป็นงานเป็นการดู
ลุกดีๆ
ข่อยสิมาเอาน้องเจ้าเมื่ออยู่น้ำน้องน้ำผิงเสี่ยวให้บ่ ฮะ แพงอยู่บ่
โดย
แพ้หอมแก้มมึงดู หอมแก้มน้องดูเปื้อนอยู่ไปจักปากอะ
เฮ็ดได้ปะ
ไผ เอ๊ะ ระหว่างแม่กับน้องแพงไผบัดนี้
แพงไผ
ฮะ บ่
จะแพงไผ
แพงไผบัดนี้ ทั้งสอง
ไปกับฉัน
แพงทั้งสาม
แพงสามมีไผสามนะ
พ่อ
โอ้ แพงสามพ่อไปเฮ็ดเวียกยังพ่อเจ้านะ มานะ
ไปจอดเรือ
ไปจอดเรือ
เพิ่นไปแทนบ่าวเพิ่นบ่าวน้อย
จอดเรือ
แม่น บ่าวน้อยเพิ่นมื้อวาน นี่เพิ่นมื้อวานนี่แหละแม่นแหละ เพิ่นตกเรือ
เอ้า
บ่าวน้อยเพิ่นจอดเรือเด้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกจอดเรือแล้วเพิ่นตกเรือเมื่อวานนี้
อ๋อ
ก็เลยไปบ่ได้ก็เลยให้พี่อ้ายไปแทน
แปลว่าเรืออยู่ในคลองนี่บ่
แบบเพิ่นเฮ็ดใหม่ได้ยินเพิ่นว่าแบบเพิ่นจอดเรือ แบบเรือดูดแห่ดูดทรายนี่นะ
เรือดูดแห่ดูดทราย
แม่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เรือใหญ่ๆนะ
บัดนี้เรือมันรั่วได้บ่ว่าไปจอดบ่หรือว่า
บ่เพิ่นเฮ็ดใหม่
เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเฮาไปจอดแล้วเป็นรูปร่างนี่บ่
แม่น
โอ้ไปเฮ็ดเป็นบ่ผัวเจ้ากะ แบบไปเป็นลูกมือเพิ่นนี่บ่
แม่นไปเป็นลูกมือเพิ่น ทางบ่น้อยก็แต่ละเทื่อเพิ่นก็ไปมื้อวานนี่เพิ่นเห็นมาเอาถามว่าเป็นหยังเอาคือมาว่ะ เพิ่นฮื้อเสือขึ้นแล้วซ้ำเบิดอันนี้ค่ะถามว่าเป็นหยังว่าตกเรือว่ะเอาไปเฮ็ดได้ตกเรือว่ะ แบบ คือสิแบบลมปองอิหยังนี่แหละ แบบเรือยังบ่ทันแล้วหั้นนะ
เรือใหญ่
ไปแม่น
อ้าวเพิ่นดูดแห่ดูดทรายนี่เพิ่นใส่เรือบ่
แม่น
โอ้บ่แม่นบ่ได้ใช้รถอันว่าจกขึ้นมาคือตะกี้บ่
มันก็อยู่ในเรือในรถมันก็สิอยู่ในเรือแหละเพราะว่าดูดอยู่กลาง
แสดงว่าเรือก็ใหญ่อีดีเนาะจังใช้รถนั่นได้
เพิ่นก็เลยไป
กินอย่างเดียวอันนี้
เพิ่นก็เลยไปแทนที่แรกก็ว่า อันพ่อเพิ่นสิมาเฮ็ดนำเบาน้อยนี่แล้วแล้วพอดีเมียผัด
แต่ก่อน
ไปโรงหมออีหยังเลยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาอีกบ่แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปแทนน้าบ่าวเพิ่นมื้อนี้ค่ะ น้าบ่าวเพิ่นว่าผู้ใด 4-5 มื้อผู้ใดว่าจังสิไปได้เพิ่นว่าเจ็บเพิ่นว่า หายใจก็เจ็บว่ะเพิ่นว่า
นี่แพงน้องแพงดูหาแพงอีกดู โอ้ยน้องสิเป็นพื้นแล้วน้องจะเยอะ
เยอะ
น้องเยอะเลย ทางนอกบ่ลมเนาะมันต้องอยู่ไม่แต่อยู่ในพี่
แม่น
ถ้าฝนตกก็อยู่บ่ได้เด้นี่เนาะ
อยู่บ่ได้หัวเบิดเลยเด้
หัวบ่เลยนี่
หัวเบิดเลย
โอ้ ไผสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกับหยังแบบว่าอยู่เพิ่นอยู่ไผอันว่าไปออกมาแบบซี้นะ
กินข้าวกับ ซื้ออันซีนหมูมาเฮ็ดแห้ง
โอ้สิ้นหมูนี่กินได้บ่
แม่นซีนหมูลาด
อ๋อเฮ็ดแห้งไว้
โดยมีหักไม้อีกกินแน่
มีอาการหยังอยู่บ่ตั้งแต่ได้ลูกมานี่
บ่
บ่ได้มีบ่
บ่มี
ยาแบบวินหัววินหยังแบบกินพิษ บ่มีเนาะ
เพราะว่า หากะกินแต่ซีนหมู หากะซื้อมาเมื่อวานนี้มาย่างแห้งหากะกินก็กินฟังๆเบิ่งหั้นนะเพราะว่าตอนอยู่กำหากะกินแต่ น้ำซีอิ๊วกับแกงผัก
มันจะบ่แข็งแห้งแน่เนาะกินแต่น้ำซีอิ๊วกับแกงผัก ว่าขนมแพ้มาให้นะถุงใหญ่แท้ ให้ข่อยกินน้ำดีกว่า
สารตี สารตีเพิ่นให้มื้อเช้านี้
อ้าวเถอะ ว่า กินแต่ขนมบัดนี้ มันยังบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะบ่มันเป็นวันหยังจะคือบ่ไปโรงเรียน ว่าดิ
บ่ฮู้หยังเลยนะนักเรียนดีเด่น
นักเรียนบ่ฮู้หยังเลยบัดนี้
นักเรียนดีเด่น
ตั้งแต่ได้น้องบ่ได้เห็นเพิ่นเล่นพุ่นเลยเนาะ
แม่นบ่สู้เห็น ถ้าแม่บอกให้ไปเล่นแบบเพิ่นมาห้องกลางๆแก่ๆแค่นี้ก็แม่บอกไปเล่นทางอื่นแหน่ ไปแป๊บเดียวจักหน่อยแล่นมาอีกแล้ว
เป็นพ่อหยังยังบ่ไปดิ้นดนย่านหยัง
ย้านหยังเมื่อย
แม่นบ่ย่านเมื่อยบ่แม่นย่านเขาเจ้ามาเอาน้องบ่ ย่านอยู่บ่
ไปเล่นมาแล้ว
เล่นไปเล่นมา
เดินไปเดินมาแล้วเมื่อย บ่ ตายบัดนี้ไม่ยืมในเงินที่ผูกแขนน้องนี่ เงินเจ้าผูกแขนมืออันเจ้าอันแม่ออกไพ่นะ ไว้มายืมในเงินนะ
ซื้อขนมกินเบิดแล้ว
อันนี้มีเงินเท่าไหร่อันนี้นะ ไทย
น้ำโพค่ะเวนน้ำโพ
เพียกฝากไว้น้ำพ่อ
แม่นบ่แม่น
แม่นเนาะพ่อว่าเป็นคนเก็บเงินนะบ่ได้แม่นแม่บ่
ไปได้มีเงินได้
ไผมีเงินได้
แม่
ได้สะเอาข่อยสิได้ผูกผายเป่าแล้วใช่แม่มีเงินได้ ข่อยสิยืมเงินเจ้าอยู่ โอ้เงินบ่ฝากไว้น้ำพ่อได้เงินเจ้านะบ่ได้เอาไว้น้ำแม่บ่ <laughs> ฝากไว้น้ำพ่อนะ
ฝากไว้นำพ่อ
นอนรับเฉยนะพ่อ
ไปหันไปหนีเพิ่นกับอาศัยพ่อเพิ่น
ถ้าเพิ่นนอนน่ะปวงลงสาวฝนน่ะเพิ่นสีดึงมือยันน้องเพิ่นดึงมือ จนได้คือน้องน้ำพิงหันตอนนั้นหันสิ ถ้าเพิ่นบ่ให้ดีนี่เฮาสิบ่ย่อเพิ่นขึ้น อันนี้เงียบไปละให้น้องนอนบัดนี้ เพราะว่าเด็กน้อยนี่ถ้าเฮาอุ้มได้ดุนี่เพิ่นสิดึงมือได้เด็กน้อย
แม่น
เด็กน้อยนี่เฮาฝึกนั่นหลายไล่แบบนั้นได้
นะปงลงเพิ่นมื่นตาย
อย่าเพิ่นบ่ให้โอเป็นหยัง วิคิงคนวิคิงสิคุยไวคือหยังนี่
นี่
เกี่ยงไวเนาะ เจ้หาเห็นหน้าเหี่ยวแต่เคยนี่เบิ่งแน่ๆ โอ้ยแบบว่ามันผ่าบ่
แม่นห้อยแม่อุ้ม
หอยแม่อุ้ม โดย หาชา เอาเงินนั่นน่ะไอ้มายืมได้เงินนั่นดิผูกแขนน้องปีใหม่นี่ไว้ เอาไว้
เอาน้ำให้น้องกิน
บ่มีเพิ่นว่า
โดยฝากไว้น้ำพ่อวะ
ฝากไว้น้ำพ่อพู้น
แท้ๆเพิ่นซื้อเบิดตั้งแต่มื้อผูกพุ่น
เอ้ยติ
ขนมมีอยู่เฮือนก็บ่ได้กิน
สิผูกกันในตอนหับน้องปีใหม่ก่อนบัดนี้น้องปีใหม่บ่
น้องคริสต์มาส
เอ้า
น้องมันกินมา
อ้า
มื้อนั้นนั่นมื้อแม่ได้หั่นเพิ่นว่าน้องสิเตปรูเพิ่นว่า
<laughs>
กะหยังก็กะวังตาทองบ่
ไก่
โดย
หลายชื่อแท้
ลายชื่อได้เอื้อยเพิ่นตั้งให้ก็เป็นตาน้องอายแท้
เออเจ้ามักชื่อตัวใดแท้ หึ มักชื่อตัวใด
เว้าดีๆดีกว่า
บ่
น้องคริสต์มาส
น้องโตเอาล่ะปีใหม่เลยบัดนี้เนาะ โดยอ่ะสวัสดีมาผู้แคนย้อนดัง เดี๋ยวให้อันน่าน้องปีใหม่เด้อนี่เด้อไปชื่อนุ่มให้น้องเด้อ จับเอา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  อ่ะตามผลนะบ่ได้ผูกผายเด้ออยู่ดีมีแห้งเจ้าก็ขันแห้งไวๆ
โดยขอบใจเด้อสมุนขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อ
โด
ขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
ย
สบายดีปีใหม่เด้อ
<laughs> ตาฮู้มื้อนั้นก็สิมาอยู่
โดย
จนได้เบิ่งนั่นจังว่าเอ้าเพิ่นเอาไปผูกแขนย้อนดังสาวพลออกไผเอ้าว่าคือบ่ไปลูกอยู่คือบ่ได้ยินไผเว้าแถบนะ สิม่อยเลยเด้
เนาะเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยัง
โอ้ยก็บ่ได้เว้าผูกแขนนั่นออกพื้นออกไผหยัง จนได้ถามเขาเจ้าจะได้บอก พาสาวสาวในเมื่อป้าก่อนเด้อนี่เด้อโดยสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีก่อน โดยไป อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทาง แม่น้องน้ำพิงก็ได้เข้ามาเยี่ยมทางสาวน้ำฝนเพิ่นก็ได้ออกฟืนออกไฟเป็นทีเรียบร้อยแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยแข็งแรงนะเนาะกะดีมุกดีใจน้ำเพิ่น พอดีเมื่อนั้นหันเพิ่นกะบ่ได้บอกแต่ว่าเพิ่นในนั่น พอดาหาแบบ หาแต่ญาติพี่น้องคนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ พอแล้วตามพี่ตามข้องพ่อเพิ่นกะเฮ็ดใหญ่หลายก็บ่มีเงินเพิ่นน่ะเนาะเพราะว่าคุมื้อนี่คือเฮาฮู้กันแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเครื่องของมันหยังก็แพงเบิดหยังก็เนาะ โดยกะก่อนอื่นพ่อพี่น้องเอ้ยทางสุบุญก็ต้องขอบบุญขอบคุณทาง FC แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามารับชมติดตามเนาะทางช่องแม่น้องพิงขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้มีแต่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ โดยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามทำแม่น้องน้ำพิงตั้งแต่หนึ่งคนจนนี่ทั้งแม่น้องน้ำพิงกับคนติดตามก็ได้พอ20,000ปลายแล้วบ่เน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณขอบคุณนายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮากับบ่มีแนวที่ว่าตอบแทน FC มีแต่คำอวยพรอวยไส้มีแต่ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอลำลาไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะโดย